TikTok วันนี้มีคนส่งมาให้ดูบอกแม่ TikTok เกิดเลยอะบอกเออ ไม่ได้เล่นนะคะ ที่คุณคุณเข้าไปคอมเมนต์นั่นคือปลอมทั้งหมดนะคะบางคนก็บอกอ้าวไหนเจ๊ไม่ได้เล่น TikTok แล้วมาลงวิดีโอได้ไงก็นั่นแหละค่ะก็คือของปลอมนะคะ อืม ก็คือของปลอมค่ะ ง่ายๆนะคะก็คือของปลอมนั่นเอง อ่ะเข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยนะแม่นะแชร์ให้หน่อยนะคะแชร์เอ่อขอกำลังใจในการกดแชร์ให้หน่อยนะคะ เต็มแคปเลยทีเดียว อืมอ่ะ สวัสดีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ใครรอแนวทางไม่ทันจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปขอแอดมินเอาเลยนะคะ อืมได้ห้าบาท อืมได้สี่สอง อืมรูดรอดอยู่วันนี้พอมาแค่ทำได้แค่รูดนะคะฮานอย สำหรับอ่า ลาวพัฒนาวิ่งรูดที่ หนึ่งกับสอง นะคะลาวพัฒนาวิ่งรูดหนึ่งกับสองอ่ะพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะหนึ่งกับสอง ลาวพัฒนาเด่นหนึ่งเด่นที่สองนะคะ นะคะ มีแบบเข้ากลุ่มฟรีด้วยค่ะอ๋อเจ๊ไม่เคยให้ใครเข้ากลุ่มฟรีนะคะหนึ่งกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มจริงๆเจ๊นะคะมีอยู่สองแบบคือสมัครเข้ากลุ่มสองกับ ซี เอฟ สินค้านะคะ แล้วแต่ความสะดวกของคนที่อยากเข้าเลยนะคะไม่ได้บังคับใดๆทั้งสิ้น นะคะ โอเค นะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะเข้าใจว่าฮานอยที่เจ๊ให้นะคะเจ๊บอกแล้วเจ๊ไม่เน้นฮาไม่ไม่แนะนำให้เล่นฮานอยพิเศษนะคะฮานอยที่เจ๊ให้ นะคะเน้นเล่นที่ปกติ อย่างเดียว นะคะเน้นเล่นที่ปกติอย่างเดียว นะคะ เจ๊เลือกเมื่อก่อนน่ะเจ๊เคยทำฮานอยพิเศษนะคะพูดง่ายๆอ่ะทำมานานมากตั้งแต่ฮานอยพิเศษยัง โอ้โหจำ ฮานอยพิเศษมันเกิดเมื่อปีที่แล้วเองมั้งมันเพิ่งจะมา อ่าช่วงแรกให้อยู่ฮานอยพิเศษตอนนั้นแบบคึกคักมากกับฮานอยพิเศษนะคะก็หลังจากนั้นมาเจ๊รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะมันมันไม่เลิศนะคะ ก็พูดง่ายๆอ่ะตอนนั้นอ่ะทำฮานอยพิเศษอ่ะสิบ คือคือเมื่อก่อนนะเจ๊จะทำแยกฮานอยพิเศษก็คืออีกใบหนึ่งทำแยกเลยฮานอยปกติก็คืออีกใบหนึ่งฮานอย วี พี ก็คืออีกใบหนึ่งก็คือรวมไม่ได้รวมนะคะก็คือแยกแยกให้ นะคะแยกให้แบบนี้ แต่ตอนนั้นน่ะคือฮานอยพิเศษอ่ะเจ๊ให้ไปสิบสองวันซึ่งสิบสองวันมันไม่เข้าเลยฮานอยพิเศษก็เลยเลิกให้ไปเลยค่ะ นะคะกับฮานอยพิเศษเลิกให้ไปเลย ก็มาเล่นเน้นที่ปกติดีกว่าเพราะว่าฮานอยปกติเนี่ยมันมีมาแต่ไหนแต่ไรดั้งเดิมตั้งแต่จำความได้ ก็คือมันมีมานานแล้วสำหรับฮานอยปกติในรอบสิบแปดนาฬิกานะนะคะอืมมันมีมานานแล้ว อ่ะแม่ขออีกหนึ่งแชร์ค่ะหนูขออีกสักหนึ่งแชร์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ หนูขออีกสักหนึ่งแชร์นะคะ หนูขออีกสักหนึ่งแชร์นะแม่นะ อ่ะ ขอบคุณค่ะฮะอ่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะคะ มันเล่นยากค่ะฮานอยพิเศษก็เลยไม่ได้ให้แบบ เลิกให้เลยให้เลิกให้มาเกือบปีแล้วค่ะอุ้ยไม่เกือบปีดิปีเป็นปีแล้วปีกว่าแล้วฮานอยพิเศษอะ เออเกือบปีนั่นแหละ นะคะ ไม่ได้ให้มาเกือบปีแล้วนะคะสำหรับฮานอยพิเศษ นะคะ สวัสดีหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยท่านนะคะ กี่นาทีแล้วอ่ะ ตอนนี้หนูไลฟ์สดมาแปดนาทีแล้วครบสิบนาทีหนูหนูให้แคปเลยนะคะ โอเคครบสิบนาทีหนูให้แคปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกสามตัวที่หนูชอบด้วยสำหรับลาว สามตัวแบบชอบมากๆเลย นะคะ ใครที่ชอบในในแนวทางที่เจให้ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางในการซื้อในการแทงเท่านั้นในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ โอเคสวัสดีค่ะเจอ่ะสวัสดีค่ะขอทุกคนโชคดีค่ะ เจ๊เป็นเพียงคนให้แค่แนวทางนะคะไม่ใช่คนออกเลขไม่ใช่คนออกผลเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องมีสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยเราให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อในการแทงในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชอบตามไม่ชอบผ่านทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นแนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยแม่ขอนมหน่อยนมอะไรลูก นมโรงเรียนน่ะเหรอ อ่ะละอ่ะแจ้งอีกหนึ่งรอบล่าสุดนะคะมีมิจฉาชีพนะคะสร้างเพจปลอมขึ้นมาแล้วก็มีคนมาร้องเรียนบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์ขี้โกงโอนเงินค่านมไป หนึ่งลังสองร้อยเก้าสิบ โดนบล็อกนะคะก็คือ มีคนคนหนึ่งเขาไปซื้อนม นะคะกับเพจปลอมเขาบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์ขายนมโรงเรียน นะคะหนูจะขายทำไมนมโรงเรียนน่ะนมโรงเรียนเขามีไว้แจกอยู่แล้วว่า เออนมโรงเรียนบอกเจ๊ฟองเบียร์ขายนมโรงเรียนเอออิมิจฉาชีพนี่ก็เลวเลวจริงๆนะไม่มีอะไรจะขายเลยไม่มีอะไรจะไปหลอกคนเขาแล้ว เพจปลอมคนติดตามเพจห้าร้อยคนนะคะเออ เจ๊ฟองเบียร์ขายนมโรงเรียนค่ะลังละสองร้อยเก้าสิบดอกเขาจะจับกูเอาเนี่ย เออ นมโรงเรียนนะคะรัฐบาลเขาออกแจกให้อยู่แล้วสำหรับเออนมให้กินนมโรงเรียนอีนี่มาขายลังละสองร้อยเก้าสิบนี่ก็ไปเอฟพอสิจะซื้อให้ลูกกินน่ะโดนหลอก เออ เลวจริงๆไม่มีอะไรจะไปหลอกลวงเขาแล้วเอานมโรงเรียนไปหลอกลวงเขาเลวจริงนะเลวปะ เออเอานมโรงเรียน นมโรงเรียนนี่เขาแจกให้ฟรีค่ะเขาไม่ได้ขายแล้วคนที่ไปซื้อเนี่ยก็ไม่รู้เลยคนส่วนจะซื้อให้ลูกเออเห็นถูกดีลังสองร้อยเก้าสิบลังหนึ่งมีสามสิบกล่องแน่รู้อีก นะฮะเออหาว่าหนูขายนมโรงเรียน บ้าเหรอเขาแจกให้ฟรีนมโรงเรียนน่ะไม่ต้องซื้อ นมโรงเรียนขายผิดกฎหมายนะใช่ค่ะนมโรงเรียนขายผิดกฎหมายเพจปลอมมันเอาบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์ขายนมโรงเรียนโอ้ยแล้วนี่ก็โอนค่านมโรงเรียนไปสองลังแล้วสองร้อยเก้าสิบล่าสุดก็มาเรียกร้องฟ้องมาไอ้ไอ้นี่หนูหนูก็บอกว่าโอ้ยเพจปลอมค่ะเพจปลอมได้ไงคะก็เป็นรูปเจ๊ไงคะก็นั่นแหละค่ะก็เพจปลอมค่ะเออก็อยากจะเถียงหนูอีก เออมีปัญหากับนมโรงเรียนวันนี้สรุปอ่าสรุปยังจะทุ่มเลขอันเยอะอ่ะโอเคค่ะรอไม่ได้จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดเข้าไปขอเลยค่ะ สิบนาทีหรือยังอ่ะโอเคสิบเอ็ดนาทีแล้วพิมพ์พร้อมเลยค่ะ ใจร้อนเนาะโอ้โห แม่ใจร้อนจังเลยอ่ะ หวยลาววิ่งรูดหนึ่งกับสองฟันที่หนึ่งสายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะวันนี้หนึ่งค่ะหนึ่งลังมีสามสิบหกกล่องใช่ไหมเออนี่ความรู้ดีความรู้แน่นเจ๊แบบ โอ้ยเลวจริงๆ หนูจะขายทำไมหนูแจกกันแล้วรัฐบาลเขาเอานมโรงเรียนมาให้แจกนี่เอาไปขายนี่ก็หลอกเอาเงินคนเขาแบบว่าจำเป็นแต่ละมากเลยอ่ะ มีปากกาไหมมีมีจิมันต้องเขียนลาวให้สวยๆเลยสักหนึ่งแมท โอ้ ตำรวจก็มาหาทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมีเรื่องนั้นมาแล้วเจ๊ฟองเบียร์ โกงค่า อะไรนะ ขายกระทั่งผลไม้ดองไงโอ้โหเจ๊ฟองเบียร์มีคนมาร้องเรียนหาว่าเจ๊แบบ หลอกเอาเงินค่าผลไม้ดองนะครับวันนี้โอ้ตายแล้ว นะคะไปโดนหลอกแล้วมาฟ้อง มาแจ้งจับตัวจริงทำไมไม่ไปแจ้งจับตัวปลอมแล้ว โอนเงินไปบัญชีใครตามนั้นเลยค่ะ อืมโอนเงินไปบัญชีใครนั่นแหละตามคนนั้นเลยนี่โอนเงินไปบัญชีใครมาตามจับตัวจริงนะคะ งงมากวันนี้มั่น นะวันนี้มั่น อ่ะโอเคสวัสดี หนึ่งหมื่นหกพัน ท่านนะคะใครอยากได้ใบเต็มเม็ดเดียวจิ้มลิงก์ไลน์เข้าไปขอแอดมินได้เลยนะคะ โล เหนื่อยวันๆเจอแบบ เจ๊โดนหลอกอีกแล้วหลอกเรื่องไปซื้อหวยมา บอกว่า เป็นของเจ๊บอกหนูไม่ได้ขายหวยค่ะ หนูเป็นคนให้แนวทางนะคะ อืม อ่ะโอเค capture ค่ะ ลาว เอากล้องหลังดีกว่า กล้องหน้าไม่สวยคนน่ะไม่สวย อืม ลาวค่ะลาววิ่งรูดหนึ่งกับสองฟันที่หนึ่งใคร capture แล้วกดหนึ่งเลยค่ะ วันนี้ตัวรูดต้องมานะแต่จริงๆหนูชอบนะสามหางหนูชอบหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเนี่ยชอบหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็ สองสามประมาณนี้นะคะ ฟันหนึ่งค่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ขา เนี่ยหนูชอบเรียงเลย เกิดเป็นคนสวยต้องลำบากใจนะคะโอ๊ยแต่คุณแม่ อ่ะนี่เลย หนูชอบนะหนูชอบหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียว หนึ่งสามแล้วก็สองสามเนี่ยสามหางเนี่ยหนูชอบมากๆเลยตัวอื่นเล่นได้นะตัวละห้าบาทอุ้ยล้อเล่น นะ บนหรือล่างครับอ่ะโอเค เล่นตรงกลางค่ะนะคะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าบนหรือล่างเล่นลองเล่นลองเล่นตรงกลางดูนะคะเออกวนตีนอีกแล้วอ่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสองสามก็คือตัวอื่นเล่นได้นะสักห้าบาทสามหางนี้อาจจะสิบบาทก็ได้มั่นวันนี้มั่น มั่นแล้วหนึ่งนะคะวันนี้มั่นหนึ่งเลย เปรียวเยียวลาดมาก นะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางก็คือแนวทางนะคะ